เอาดิสวัสดีครับพวกผมโป้ไผ่จากช่องคาวบอยไทยใครก็ได้ วันนี้เราจะมาสาธิตการฉีดยาวัวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกัน Let's go
Howdy สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการเรียนสัตวศาสตร์ปีแรกของน้องไผ่กันจะเป็นยังไงไปดู
ถ่ายพยาธิ
ต้องไม่ฉีดแล้วกรอก
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
อุ้ยฟังให้จบก่อน
กรุณาฟังให้จบอ่ะ
โดนวีนโดนวีน เอาเรียนอยู่
เสียงดังเฉยๆไม่ได้วิ่ง
นี่พี่มนต์ดุนะครับ
แล้วก็ ยาถ่ายพยาธิแบบฉีด
ฉีด
แบบกินแบบฉีด
แบบกินแบบฉีด
แล้วก็อันนี้คาโตซานเป็นยาบำรุงฉีดเข้ากล้ามเนื้อเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าฉีดเข้าเส้นเลือดทำยังไง ทำให้ดูเฉยๆนะแต่ไม่ได้ให้ทำ
แล้วพูดทำไม
เพราะว่าอันนี้น่ะมันมีน้อย มันต้องเปลี่ยนอันนี้ทุกครั้งที่ฉีดเข้าเส้นเลือด เพราะว่ามันเปื้อนเลือดตัวหนึ่งแล้วมันจะไปเข้าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ซึ่งเรามีอันนี้น้อยอันนี้เรียกว่า กระบอกฉีดยาหรือว่าไซลิง
ใส่ลิ้น
อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือเข็มฉีดยาของวัวจะใช้เบอร์ 18 ตัวเล็กใช้เบอร์ 20 ตัวใหญ่ใช้เบอร์ 18 สีเขาจะไม่เหมือนกัน
ทำไมมันไม่เท่ากัน
เนี่ยสีมันจะไม่เหมือนกัน
ทำไมตัวเล็กเบอร์ใหญ่กว่าพี่มนต์
ตัวเล็กเบอร์เล็กกว่าดิ
เอาตัวเล็ก20ตัวใหญ่18 ตัวเล็ก
ไม่เราน่ะเข้าใจผิดนะถ้าเบอร์ยิ่งน้อย
อ๋อยิ่งใหญ่
ใช่เนี่ยดูตรงนี้ใหญ่กว่ากันไหมเนี่ย
อ๋อ ใหญ่กว่ากัน
สีก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็
20อะ
มันจะมีขนาดที่ต่างกันอันนี้
เล็ก ใช่ปะ
1 นิ้วครึ่งอันนี้1 นิ้ว
จริงเข้าในมันก็ดี
อันนี้ถ้ายิ่งยาวเราก็จะฉีดเข้ากล้ามเนื้อลึกๆพวกวัวที่ อ้วนๆกล้ามชั้นกล้ามเนื้อหนาๆอันนี้ไม่ใช่วัว
แล้วมัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูลีลาพี่ไผ่จับวัวฉีดยากันดีกว่าจับแต่ม้าวันนี้มาจับวัวบ้างเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะ
กล้ามเนื้อเข้าใต้ผิวหนัง ฉีดเข้ากล้ามเนื้อฉีดแล้วเนาะวันนั้น จำได้ไหมฉีดแพ้
ฉีดแพะ ได้
จำไม่ได้อีก
ขอไว้ครึ่งเข็มใช่ไหม
อันนี้นะเข้าใต้ผิวหนังดึงหนังขึ้นมาอย่างนี้จะเห็นช่องว่างตรงนี้ใช่ไหม มันผิวมันเป็นแบบนี้อาจจะมองเห็นช่องว่างตรงนี้ไหม ให้แทงผ่านช่องว่างตรงนี้ตรงนี้ ยัง
ยังไม่ดิ้งอีก
อ๋อ ดึง เนี่ยทำนี้ ค่อยๆดันยาตัวนี้มันจะแสบมากเลย เดี๋ยวสักพักมันจะดิ้นนะ
จะโดนคน
ถ้าเกิดว่ามันทะลุยาจะไหล ย้อยออกมาข้างนอก ก็นวด อันนี้คือเสร็จแล้ว
เดี๋ยวมันกระดิ่งแทน
ทีนี้
เนี่ยมันจะซัดมันเองล่ะ
ดันไว้ดันแรงๆเดี๋ยวมันดิ้น
ไปถึงผมบอก
เอาแล้วนะ เออเอาเลย
ดัน
ค่อยๆดันยาลงไปรู้ไหมมียาไหล
เอาเลย
เอาเลย
พอลองเริ่ม
ตัวนิดหน่อย
ปวดกล้ามเนื้อมาเลยจับไหม
ปล่อยไม่ได้ด้วยนะ
ฉีดใส่ตา
ไปยัดเข้าไปในปากเลยนิ้วแหย่เข้าไปก่อน
คางปลาคางปลา
เอาสำลี
นิ้วแหย่เข้าไปก่อนนิ้วแหย่เข้าไปก่อน นิ้วแหย่เข้าไปนิ้วแหย่เข้าไป นิ้วแหย่เข้าไปดิ นิ้วแหย่เข้าไป
เล่นที่มือ เอามาแล้วเดี๋ยวคิด ดีแล้วดีแล้วอ่ะแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อย่าจ้างนะแม่งไปถ่ายพยาธิวัวอย่าจ้างนะ แม่งจะแดกเข้าไปทั้งสลิงเลยไอ้เหี้ย นี่วัวใหม่ เหมือน
ขาหักอีก
วัวมันก็ขึ้นตามคนจับอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววัวขาหัก